เสร็จสักที
เหนื่อยไหมครับคุณดีหืม พี่เห็นหนูอะนั่งรถจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่เนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยแล้วนะ ต้องมานั่งจัดของคนเดียวอีกอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่พี่ให้หนูมาอยู่ด้วยก็รบกวนมากแล้ว
อืม รบกวนอะไรกันหืม เราเป็นแฟนกันนะ และอีกอย่างตอนเนี้ยครอบครัวหนูก็ไม่มีใครแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่นะคะ ฮัลโหลเข็ม คือฉันจะโทรมาบอกว่าฉันย้ายมาอยู่เชียงใหม่แล้วนะ ย้ายมาอยู่กับพี่วายุอ่ะ คงไม่กลับไปอยู่กรุงเทพแล้วแหละ
เอ้าเหรอแก เฮ้ย ดีใจจังเลยอ่ะจะได้มีคนดูแลอยู่ใกล้ๆ อีกสามวันน่ะอายกำลังจะบินมาเชียงใหม่นะไว้ไปเที่ยวด้วยกันนะ
จริงเหรอ เออได้ได้ได้ แต่ว่าฉันต้องบอกพี่วายุก่อนนะ
ไม่รู้แหละแกต้องมาให้ได้ ฉันบังคับ เดี๋ยวฉันน่ะจะบอกกับอายเองไว้เจอกันนะบาย
เอาแกชนหน่อยแล้ว
ไม่ได้เจอกันตั้งนานมามาชนกันนะ
ฉันไม่เจอแกตั้งสิบปีเนี่ยดูสิอุ๊ยสวยขึ้นนะเนี่ย
ใช่ดูผิวสิออร่ามากเลย
ใช่ ฉันไปปารีสมานะ ฉันว่าจะซื้อชุดให้แกแหละ แต่ไม่รู้ไซส์แกอะ
อ้าวแล้วแกทำไมไม่ซื้อมาฝากเพื่อนล่ะ โอ
โอ้้
ย
ย ต้องเบิกเงินที่แกแล้วเปล่า
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกแกก็มีเยอะเหมือนกันแหละ
สู้แกไม่ได้หรอก
โอ้ยอ่า โอหลินทำไมดูทำหน้ากังวลอะไรอยู่อ่ะเครียดเหรอ บอกฉันได้นะเป็นห่วงมากเลย
อืม แกมีเรื่องอะไรทำไมไม่พูดล่ะ ฉันเห็นแกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ก็ อย่างที่รู้ๆแหละ ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่เชียงใหม่อ่ะ ตอนนี้ครอบครัวฉันก็ไม่เหลือใครแล้วด้วย แต่ก็ยังดีนะที่ยังมีพี่วายุอยู่อ่ะ แต่ฉันก็มีปัญหาการเงินนิดหน่อย จบแค่ม หกอะแก หางานยาก
โอ้ยถ้าเป็นเรื่องงานอ่ะแกไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวฉันหาให้แกเอง สบายสบายชิลมาก
ส่วนเรื่องเงินน่ะแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะแกอะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวยังมีพวกฉันอยู่ด้วยแกบอกไม่ใช่เหรอว่าเพื่อนกันน่ะไม่ทิ้งกันหรอก
ใช่ ไม่ทิ้งแน่นอน
ขอบคุณนะ
อืมมาเรากินกันเถอะ ชวนกันหน่อยไม่เจอกันตั้งนานเนี่ย
มาชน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 ไม่ต้องเครียดแล้วนะ
โอ้ยเป็นสิบปีฉันไม่เจอแกเนี่ยอืมยินดีจ้ะแก
จ้ะมันเงินน่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้
ตั้งแต่ฉันไม่ต้อง
ค่ะพี่วายุ
เรื่องแฟนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่มีหรอก
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูลงไป คือฉันต้องกลับแล้วอะพี่วายุมารับแล้ว
จะกลับแล้วเหรอแกมาแป๊บเดียวเองอ่ะ
อืมดูแลตัวเองด้วยนะฉันเป็นห่วงแกมากเลย
อืมไม่ต้องห่วงนะเรื่องงานเดี๋ยวฉันดูให้แกเองบ๊ายบายเจอกัน
ไว้เจอกันบ๊ายบาย
กลับดีๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่วายุ
อืม
หนูหางานไม่ได้เลยค่ะ
อืม
แต่ไอกับเข็มก็บอกว่าจะช่วยหานะ แต่วุฒิหนูไม่สูงอะหนูเครียดมากเลยค่ะ
ใจเย็นๆนะ ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ อีกอย่างอ่ะ พี่ก็ยังดูแลหนูได้อยู่ หนูไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ข้างๆหนูเสมอค่ะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> อืม หนูอย่าคิดมากนะ <coughs> อีกสองวันก็ใกล้จะถึงวันเกิดหนูแล้วนะ อย่ามานั่งทำหน้าเศร้าแบบนี้ไม่เอานะคะ อืมมาพี่ให้กำลังใจมาอืมอืมทำไมหนูทำหน้าเศร้าแบบนี้ล่ะคะอืมวันนี้วันเกิดของหนูนะร่าเริงหน่อยสิคะ
หนูแค่คิดถึงวันที่มีครอบครัวฉลองวันเกิดพร้อมกันนะคะ
อืมแต่หนูก็ยังมีพี่อยู่ข้างๆนะคะหึ งั้นเย็นนี้เราไปจัดงานวันเกิดกันข้างนอกบ้านไหมคะ
ไม่เอาอะค่ะ แค่นี้หนูก็รบกวนพี่มากแล้ว วันเกิดหนูมันก็แค่ วันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งอย่าไปใส่ใจมันเลยค่ะ หนูขอคิดอะไรคนเดียวเงียบๆก่อนดีกว่าค่ะ ใครมา ไม่ได้นัดใครวะ ก็ไม่มีใครนี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รัก
ขอบคุณนะคะ
หลับตาสิแล้วอธิษฐานนะ
Happy birthday นะแก
โอเคมาได้ไงเนี่ย
วันเกิดแกทั้งทีฉันจะไม่มาได้ไงล่ะ
Happy Birthday นะฉันเอาของกินมาเยอะแยะเลยอะ
เป่าเค้กสิแบบ มีความสุขมากนะแก
ตกลงพวกแกมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
ก็ลองถามพี่วายุดูสิ
ไม่เห็นจะยากเลยหลิง เข็ม นี่พี่เองนะ เอ่อคือหลิงเขาไม่ยอมออกไปข้างนอกอ่ะ อืม งั้น เดี๋ยวเย็นนี้มาจัดงานวันเกิดที่บ้านพี่ดีกว่าเนาะ จ้ะ โอเคครับขอบคุณครับ
มีหน้าล่ะ พี่ไม่น่าไปรบกวนเพื่อนๆหนูเลย
รบกวนอะไรกัน เพื่อนกันทั้งนั้น วันสำคัญแบบเนี้ยจะไม่บอกกันได้ไงล่ะ
หลิง พี่และเพื่อนทั้งสองคนน่ะคอย support หลิงเสมอเลยนะ หลิงไม่ต้องกลัวนะ หลิงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว
ใช่แล้วหลิง เราอะจะเป็นทั้งเพื่อนทั้งครอบครัว จะช่วยเติมเต็มสิ่งที่หลิงขาดหายไปนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันน่ะ กินกันดีกว่า
ยกแก้วยกแก้วยกแก้ว
อืม
อืม